ครับผมนาย sorawich กิตติยศวัฒน์วันนี้จะมาสรุป MK บทที่ 8 นะครับ เรื่อง price และการตั้งราคานะครับ price จะแบ่งออกเป็นปัจจัยภายในกับภายนอกนะครับ ว่า price คือ นี่ก็คือตัวนี้คือเงินนะครับ เพื่อใช้ ในการแลกเปลี่ยน สินค้า 2 ใช้ให้คือมอบหรือจ่าย ใช้ เพื่อการแลกเปลี่ยน ก็จะแบ่งออกตัวนี้ภายในจะแบ่งออกได้เป็นปัจจัยภายในกับภายนอกปัจจัยภายในก็จะมี 1 ต้นทุน 2 วัตถุประสงค์ 3 PLC PLC ก็จะแบ่งออกได้เป็น 1 การแนะนำ 2 การเติบโต 3 โตเต็มที่ 4 ก็เป็นเอกลักษณ์ และเป็นที่ แยกออกมาได้เป็นแตกต่าง ของเหมือน แล้วก็จะเป็นแล้วมาดูปัจจัยภายนอกครับแบ่งได้ออกเป็น 1 ได้ 4 อย่างครับ วัตถุประสงค์ ประเภทตลาด ประเภทตลาดก็จะแบ่งออกได้เป็นประเภทสินค้า ผู้ขายแล้วก็2เลยเป็นผู้ขาย2ราย 3ก็เป็นการผูกขาดตลาด 4ก็อื่นๆนะครับ 3ก็เป็นกฎหมาย 4เป็นวัตถุดิบ ภายนี้เราต้องมาดูเรื่องของ value นะครับหรือคุณค่า แบ่งออกได้เป็นมันก็ value ก็จะคือเงิน เวลา ความพยายาม แล้วก็ มีการควบคุมนะ ควบคุมจำนวน แล้วก็จะแบ่งออกเป็น รูปแบบ สถานที่ เวลา แล้วก็ควบคุมราคา นี่ก็คือบทสรุปของบทที่ 8 ครับ มันครับ